อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับผมรักโรงเรียนหัวหมากวิทยานุสรณ์มากๆนะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนอนุบาลหัวหมาก และหัวหมากวิทยานุสรณ์เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยการรวมกลุ่มของพี่น้องตระกูลมะลิซ้อน สร้างเป็นอาคารเรียนชั้นเดียว สำหรับรองรับนักเรียนอนุบาล ในครั้งนั้นมีนักเรียนเข้าเรียนประมาณ สามสิบ คน หลังจากนั้นจึงเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ โรงเรียนจึงสร้างแผนกประถมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหลัง โดยมีโครงสร้างเป็นอาคารคอนกรีตสองชั้น จำนวน สิบสอง ห้องเรียน ใช้ชื่อในครั้งนั้นว่า โรงเรียนหัวหมากวิทยานุสรณ์ และได้ดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มาจนถึงปัจจุบันโรงเรียนพบอุปสรรคปัญหาต่างๆ นานับประการ แต่จากการที่มีใจรักในความเป็นครู ทำให้เผชิญปัญหาต่างๆ อย่างไม่ย่อท้อ และอาศัยแรงบันดาลใจจากพระผู้เป็นเจ้า และกำลังใจจากผู้ปกครอง ทำให้คณะผู้บริหาร และคณะครู ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนขึ้นมาเป็นลำดับ ในที่สุด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ส่งผลให้นักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย จึงทำการเปิดชั้นเรียนใหม่ โดยเพิ่มเป็นระดับชั้นประถมปีที่สี่ ปีที่ห้า และปีที่หก
I sometimes lie awake at night and wonder at the stars so bright.
ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ได้เพิ่มห้องเรียนขึ้นตามลำดับ จากความพยายามของทุกฝ่าย ส่งผลให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยแปดสิบ คน ทำให้ทางโรงเรียนนั้นประสบปัญหาเกี่ยวกับห้องเรียนไม่เพียงพอ จึงต้องสร้างอาคารเรียนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้น โดยสร้างต่อเติมเป็นชั้นที่สามจากอาคารหลังเดิม ซึ่งรากฐานของอาคารเมื่อแรกสร้างนั้น เราใช้ฐานที่แข็งแรงสามารถรับน้ำหนักได้ถึงสี่ชั้น เหตุที่ต้องสร้างอาคารเพิ่มทีละชั้นนั้น ก็ด้วยความจำเป็นด้านทุนทรัพย์ จึงต้องพัฒนาไปทีละน้อย และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โรงเรียนจึงได้ตั้งอาคารเรียนชั้นที่สี่เพิ่มขึ้นอีก เพื่อรองรับกับนักเรียนที่เพิ่มขึ้น และได้ใช้มาจนถึงปัจจุบัน
I sometimes lie awake at
โรงเรียนหัวหมากวิทยานุสรณ์มีวิสัยทัศน์คือ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ความสามารถ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ ใช้เทคโนโลยีและภาษาต่างประเทศได้อย่างเหมาะสม มีสุขภาพจิตและกายดี ยึดมั่นประชาธิปไตย รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อมปรัชญาของโรงเรียน จริยธรรมเลิศ เทิดคุณธรรม รอบรู้วิชาการ อยู่อย่างพอ เพียง
I dream about my future too, and the things that I will do. Soon the world will count on me. I'm the future they
คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมเด่น ใฝ่ศึกษา เป็นคนดี สี่สังคม
People depend on me somehow, though small and timid I am now.
อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยึดมั่นศาสนา ศรัทธา สามัคคี
So you and I, my dearest friend, must stand together till the end. For we are one by Allah's grace. No matter what our color or race, we must prepare ourselves today while we journey on life's way.
โรงเรียนหัวหมากวิทยานุสรณ์มีพันธกิจที่ต้องจัดทำก็คือ การจัดการเรียนรู้ที่มุ่งให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเห็นคุณค่าของตนเอง โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
จัดส่งเสริมกิจกรรมทางด้านศาสนา ทั้งในหลักธรรมและหลักปฏิบัติตามศาสนาที่นักเรียนนับถือ จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการศึกษาที่ส่งเสริมและพัฒนาการใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศที่เป็นประโยชน์และเอื้อต่อการเรียนรู้ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะการสื่อสารทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ
The weather today is sunny.
Akira, please stand up. How's the weather today?
It's rainy.
How's the weather today?
It's sunny.
I sometimes lie awake at night and wonder at the stars so
จัดกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย การรักษาสุขอนามัย และการหลีกไกลยาเสพติด
หนึ่งสอง อ่าไปเอาตบมือตบมือตบสาม อ่านี่แล้วก็ตั้งการ์ดโอ้โหเป็นไง
I sometimes lie awake at night and wonder at the stars so bright. I dream about my future too, and the things that I will do. So the world will count on me.
ให้การสนับสนุนความเป็นไทยตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาไทย สร้างเสริมจิตสาธารณะ พัฒนาสังคม ชุมชนในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
I sometimes lie awake at night and wonder at the stars so bright. I dream about my future too, and the things that I will do. So the world will count on me. I'm the future, they agree. People depend on me somehow, though small and timid I am now.
จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก
So you and I, my dearest friend, must stand together till the end. For we are one by Allah's grace. No matter what our color or race, we must prepare ourselves today. While we journey.
จัดระบบการจัดการภายในสถานศึกษาแบบทุกฝ่ายมีส่วนร่วม
โรงเรียนอนุบาลหัวหมาก Huamarkwittayanusorn พร้อมที่จะดูแลให้การศึกษาและปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงามแก่บุตรหลานของท่าน